นมมีเกาะหรือยังอะ
พี่มันชอบ ไม่มี
ทำไมไม่มีเกาะไม่รู้จะเก็บของฮะ
ก็มีคนขโมยอ่ะทุกคนมีคนขโมยเกาะน้อง
คือแบบ เฮ้ยคนเดี๋ยวนั้นแหลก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 แปลว่ามีคนเคยบอกพี่เทคนิคนี้
ตรงพี่เหรอ
ใช่มันแหลก แหลกแบบเห็นได้ชัดมากๆ
Marked a location.
นั่นไงมีคนพี่มีคน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
บน
เฮ้ยจริงด้วยบอกเฮ้ยการแหลกแบบคนระยะเข้าใกล้คือเรื่องจริงนะเว้ยเนี่ย มันขับรถใช่ไหมไม่ได้จอดใช่ไหม
มันขับรถลงมาแล้ว
เฮ้ยเรื่องจริงนะถ้าเกิดว่าเป็นแหลกแบบมีคนจริงนะเห็นปะเมื่อกี้คนแบบขี่รถผ่านเลยอะหากใครกำลังมองหาเพจเติมเงิน UC ราคาถูกนะครับแนะนำเพจบริการเติมเงิน UC ราคาถูก by Wizard Gaming ได้เลยนะครับวิธีเติมก็ง่ายแสนง่ายครับเพียง Copy เลขด้านหลัง ID ตัวละครของเราแล้วก็ยื่นให้วิสาทโอนเงินจ่ายตั้งแค่นี้ครับเงินก็เข้าสู่ตัวเกมได้ไม่เกิน10นาทีเท่านั้นนะครับผมอย่าลืมนะครับบริการ UC ราคาถูก by Wizard Gaming เชื่อถือได้ครับ เฮ้ยมีคนจอดรถอะโอเคเพื่อนเฮ้ยแหลกแล้ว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  อาจจะมีคนมาใกล้ๆแต่ทางไหนแค่นั้นเอง มาแล้ว buggy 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 จอดอยู่ อุ้ย
ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยโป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 
โป
โปโปโป
พี่โป เพื่
Be careful be careful
อนมันโป จับไม่ได้
นมระวังนม
พี่มันโป
โปโปโปนมลงอย่างไอ้นมไปงั้นทำไม
อุ้ยโป
คือผม
พี่มันไปแล้ว
ฮะ
มันวิ่งเข้าวงพี่เพื่อนบอก ดับนาเดี๋ยวคนเดียว
บอกเพื่อนขับรถไปเลยบอกเพื่อนขับรถไปเลย
โอเค เพื่อนขับรถไปเลยขับรถไปเลยพี่ฝนบอกว่าขับรถไปก่อนเลย ขับรถไปก่อนเลย
Enemies ahead!
โอ๊ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
มันยังอยู่ ปูประเทศไทยนี่หรอ
ดักอยู่ขวา โปรประเทศไทยเนี่ย
อยู่เนินอยู่เนินอยู่เนิน
โอ้โห ไม่ได้
โอ้
สองตัวเลยสองตัวเลยโปรสองตัวเลย ไม่น่าทันโอ้โห
ไม่ทันไม่ทัน ไอ้กิลลี่อยู่นั่น
โอ้โห
โอ้ไม่ได้โอ้โห
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
คือน่ะไปวงเถอะพี่
คนไทยด้วยนะประเด็นนะคนที่ใช้อ่ะ
อืม โอ้โห ขอส่องมันแป๊บนึง
เฮ้ยแต่ไอดีเขาก็
มันก็ไอดีปกติอะพี่
ไอดีก็ปกตินี่หว่ามันจะโปรได้ไงวะไอดีก็ดูเล่นเก่งอ่ะมีสายยามีอะไรอ่ะตัวนี้ผมไม่รู้ว่าใช่ไหมแต่ว่าตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ยใช่แน่ๆครับ
ไอจีนอะ
ไอตัวเนี้ยใช่แน่ๆแต่ว่าตัวเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่าใช่ไหมว่ามุมนั้นถ้ามันยิงหัวผมอ่ะได้อยู่ครับแต่ว่าไอตัวเนี้ยไอตัวที่ผมจะรายงานต่อจากเนี้ยไม่น่าใช่ครับเนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี่ยไอแอบเต็นอะไรสักอย่างนึงเนี่ย ยังไงก็ไม่ใช่ครับเพราะว่ามุมนั้นอ่ะมันยิงหัวผมได้สบายอยู่แล้วแต่ไอตัวที่มันยิงเพื่อนอ่ะยังไงก็ไม่ใช่ครับจริง เนี่ยแต่ตี้เนี่ยแต่ตัวเนี้ยคนเนี้ยไม่น่าอาจจะเป็นผู้เล่นก็ได้ครับอาจจะเป็นผู้เล่นก็ได้เพราะว่าตอนขึ้นไปชาร์จไอ้นมสังเกตไหมเพราะว่ายิงกอซ่าไม่โดนไอ้นมเลย
อืมไม่โดนเลย
ใช่
หมดแม็กเลยอะ
ตัว ธงไทยอาจจะไม่ใช่โปรเว้ย โอ้โหใช่
โผพี่ใช่
ใช่เลยใช่เลยไม่เต็มหัวเลยเนี้ยโอ้ไม่เป็นไปไม่ได้หรอกไม่ดีดเลยปืนไม่ดีดเลย
หัวเลย โปรอะสรุปโปรทั้งสอง
โปรทั้งสองเลยครับ โอ้โหยิงอย่างนั้นมันไม่ใช่แล้วจังหวะนั้นน่ะ บ้าแล้วจะยิงอะไรอย่างนั้นล่ะ รายงานเลยแล้วกันครับขอรายงานทุกคนเลยนะ เอาโดนระเบิดเอา
อ้าวมันโดน
ไฟแล้วเอาแล้วดิเพื่อนล้มแบบนี้เอาไงอ่ะ
แห้งดีแห้งดี แต่มันเหมือนเล่นโปรไม่เก่งอะพี่
คือฝีมือถ้าเกิดยิงแม่นขนาดนั้นฝีมือต้องไม่ใช่แค่แบบนั่งนิ่งๆอย่างนี้แล้วอ่ะ
ตายเพื่อนตาย ก็นั่นเนาะ แห้งอะน้องว่าแห้ง
จะสู้ยังไงอ่ะจะสู้ยังไงอ่ะสู้ ทำเพื่อนไปละ
แห้ง
เนี่ย
เออยอมตายวงเหรอถามจริง ถามจริง
ตายวงแล้วเนี่ยตายวงแล้วเนี่ย
ตายวงตายวง
ตายวง
เล่น
โอ้โถเอ้ย
เล่นโปอย่างโง่
นี่คือคนที่ยิงแม่นขนาดนั้นเหรอครับคือบอกว่าจะบอกว่ายิงแม่นขนาดนี้แล้วแบบเดาวงไม่ถูกมันเป็นไปไม่ได้แล้วอ่ะ
โปกระจอก
คือคุณจะบอกว่าคุณยิงแม่นระดับแบบ เจอปั๊บน็อกปุ๊บเข้าหัวทุกนัดแล้วจะบอกว่าคุณตัดสินใจเลือกเล่นวงไม่ได้ผมไม่เชื่อ จริง คือคุณยิงได้ระดับนั้นนะคุณต้องตัดสินใจเล่นได้แล้วอะแต่นี่คือคุณตัดสินใจเล่นไม่ได้อะ คุณยิงเวอร์กับฝีมือหรือการตัดสินใจของคุณแล้วอะ
Oh my god
อะไรอ่ะ เฮ้ย อุ้ยแล้วของมันฟูมากเลยนะ เช็ดแค่
จะต่อยมัน
เย่ คน ตรงล้อเลยตรงวงล้อเลย
โอเค โอ้ตัวเดียว
อะไรวะเนี่ย เขาไต่แบบนั้นวะ เฮ้ยตรงนี้ก็ถึงตรงนี้เป็นที่เนียนได้เหมือนกันนะมันก็คือจุดที่แบบว่าเนียนสุดๆไปเลยนะ คนคิดไม่ถึงกันแน่นอนน่ะตรงเนี้ย
อุ้ยจริง
คือแบบว่าใครจะมองเห็นนะเอาจริง ดึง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 
เฮ้ย อ๋อ ไม่ได้อ่ะ แม็กไปว่าเนี่ย
วงมาแล้วอ่ะ คนด้านหน้า ในบ้าน
เท่
อีกตัวหนึ่งอ่ะอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
ข้างๆ
สวย
สวย
เฮ้ย
เฮ้ยคน บน
ปิดเสียงละปะ เฮ้ยโดดเหรอ
โดดลงล่าง อุ้ยอยู่กับน้องนี่ เอา มันนอนอยู่ตรงที่น้องตายเลยพี่
ปั๊มยาเนอะโด
อยู่
โอ้ยอะไรเนี่ยแหงกรอบมันนอนเลย
น้องไม่น่าเลย
ไม่
ไหนบอกมันโดดไม่ใช่เหรอเมื่อกี้แต่พี่ก็ได้ยินเสียงมันโดดนะ
เออเลยใช่ไหม
เออก็น้องก็ได้ยินเสียงมันโดดเหมือนกัน
เออ เฮ้ย
โอ้
โถพีชีพ เพื่อทุกคน
คนรู้คน นอนอยู่ข้างบนตัวหนึ่ง เฮ้ยแหลกแล้วอะมีคนแน่ๆเลยพี่คิดว่าเด้อ
แมงสาบหนอนกระตุก
โอ้โหแม็กซับหนวด ใครมากระตุกหนวดไป
เอ้ยมีคนด้านหน้าพี่ด้านหน้า
โอ้โห
ไอ้ดอก
เฮ้ยรถเราการกระสุนรถเรากระสุนแผนคือเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมรอมันยิงหมดค่อยว่ากัน
อีบอกเลย
เฮ้ยเหมือนมีอีกตัวหนึ่งเหรอ โอ้
คันเดิมนี่แหละ
โดนโดนโดนเฉยโดนเฉยโดนเฉย แต่ถ้าพี่โดนได้ไงวะ
ไม่รู้
ทำไมโดน damage อ่ะ
กระจกแตกหรือเปล่าพี่
ทำไมโดน damage อ่ะ what the hell
กระจกแตก
กระจกแตกป่ะรอยรูนี่ป่ะ ที่ผมชอบภาษาอังกฤษเพราะว่าผมจำ moment แรกได้เลยที่ผมไปเจอภาษาอังกฤษมาเพื่อนเพื่อนตอนเด็กเขาบอกว่าให้ลองไปถามแม่ดูนะว่า คำว่า sex แปลว่าอะไร เนี่ยตอนนั้นแหละคือนั่นคือการเปิดโลกของผมเลยตอนนั้นเราไม่รู้ว่าอะไรคือ sex จนอาจารย์เข้ามาสอนว่าภาษาอังกฤษมีนั่นนี่โน่นนี่โน่นเราก็ลองไปค้นหาดูคราวนี้เราเลยรู้ว่ามันกลายเป็นเพศนั่นแหละคือความสนุกของผมเริ่มต้นคือตรงนั้นเลยแล้วเราก็เลยไปดีใจว่าฉันเพศฉันรู้ฉันรู้ฉันรู้ มันแปลว่าเพศนะมันแปลว่าเพศนะอะไรเงี้ยเราก็ไป spoil ให้เพื่อน เราก็ไป spoil เพื่อนว่ามันคือเพศนะมันคือเพศนะอะไรเงี้ย ด้วยความดีใจของเราแบบเต็มร้อยแบบโอ้ดีใจสุดๆเลยโอ้เพื่อนดีใจแน่ๆเพื่อนก็ขำกันใหญ่เลย <laughs> เราก็ขำอะไรวะเราในใจเราก็ยังเป็นเด็กไงเราก็คิดว่าเพื่อนขำที่ว่าเรารู้เราแบบเราจับไก่มันได้กันเนี้ย แบบเราจับไก่มันได้อะไรเงี้ย แล้วพอโตมาสักหน่อยหนึ่งเริ่มมียุคที่อินเทอร์เน็ตเข้ามา ก็เลยไปค้นหาใน Google อีกครั้งหนึ่งว่า SEX แปลว่าอะไร มันก็แปลว่า สมัยนั้นเนาะนั่นแหละ และก็นั่นแหละก็คือเป็นจุดเริ่มต้น ของการหาภาษาอังกฤษ
ทำไมน้องขำวะ
ของการหาภาษาอังกฤษต่อไปเรื่อยๆไม่รู้จบของผม แบบ มันก็เลยแบบเป็นสิ่งที่ผมชื่นชอบมากๆเพราะว่าภาษาไทยมันหาได้ไม่เยอะ แต่พอเป็นภาษาอังกฤษอะSEX เติม Y ไปว้าว แบบโอ้โห ผมก็เลยชอบภาษาอังกฤษมาตั้งแต่นั้นผมก็เริ่มมาหาคำว่า photo แล้วก็วิดีโอผมก็จำมาตลอดเวลาแล้วก็ girl boy boy and girl ผมก็จะเรียนรู้จาก Google ตลอดไปมา ด้านนอกโกดัง มันก็คือแรงบันดาลใจของผมเลยอะ สมัยนั้นอะ เพื่อนติ๊กถูกป่ะวันเนี้ย What เดี๋ยวนะ4ตัวเลยนะ เฮ้ยดันอะ
อุ้ยกินไก่เฉย
เย่ โหชุด
ロブリサクリサボロガンタフティヤラガニボッチククピゲバンアイキセテュックサバフティバクラハニエバセヌクピシラエイメタセランキエロカイバコンミヨダンセマライエサライバンサリビリヒプププタップトゥアップピプトピリアンメンゲバンソリベヘナセラコインメセドン。